สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องอัณณ์จันทณ์ครับ ช่องมือใหม่เห่อรถไถ มื้อนี้พามาเบิ่งไอ้ข้าวนาปรังของน้าบ่าว ลาวเฮ็ดนาปรังพวกผม มันมานเต็มที่วันจันทร์ครับ มานเต็มที่วันจันทร์เนาะ แล้วบาดนี้ ผมก็เลยให้ลาวเอาฝาเหลืองเนี่ยมาฉีดนะ นี่เนาะ ม้วนมันงามเนี่ยมันสิออกก่อน อะมิโนอัณณ์จันทณ์ฝาเหลืองนี่ เป็นสูตร 3 ครับ ดึงรวงครับ ดึงรวงครับ ซ่อยเร่งการผสมเกสรนะ ใช้ฉีดพ่นช่วงข้าวมานท้องแก่ หรือทางไทยเอิ้นกัดหางปลาทูนี่แหละวันต่อไป แล้วก็มันก็สิเบ่งรวงพุ่ง รวงสมบูรณ์ เมล็ดเต่ง เมล็ดตรง ฮวงยาวนะครับ นี่ หม่องนี้มันออกก่อนหมู่ โอ้ คันแท้ผมมันใหญ่ ผมสิมื่น ผมก็ว่ามันฮวงยาวอยู่เด้ นี่ขนาดนาปรังนี่ฮวงมันส่ำนาปีนะครับ นี่ท่านได้ออกบนสุดเด้เนี่ย อีกอาทิตย์หนึ่งสิมาถ่ายอีก นี่ฉีดไปหว่างวันจันทร์ครับ ฉีดได้ 6 มื้อ อะมิโนอัณณ์จันทณ์ฝาเหลืองครับ ใช้ฉีดพ่นช่วงข้าวท้องกลมท้องมานแก่ หรือทางไทยว่ากัดหางปลาทูเนาะ กัดหางปลาทูเนี่ยครับ กัดหางปลาทู บ้านเฮาว่าเอิ้นท้องข้าวมานแก่ ใช้ฉีดพ่นฝาเหลืองสูตร 3 ครับ จะเบ่งรวงพุ่งรวงยาว เมล็ดเต่งตรงสุกเสมอนะ ซ่อยลดข้าวลีบ นี่คืออะมิโนอัณณ์จันทร์ฝาเหลืองครับ มันมีน้ำตาลทางด่วน มันมีน้ำตาลทางด่วนนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ ติดตาม มื้อนี้สิไปหลายหลายนา ไปหลายแปลงอยู่มื้อนี้ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ เนาะ อ้อ ลืมถอดเกิบ เอ๊ะ ผมก็ว่ามันได้ผลตัวนะครับ นี่ไหม ข้าวนาปรังหยังสิฮวงยาวคืออันนาปีนะครับ มาเปียกก็เปียก เป็นขี้ตมก็เป็นขี้ตม อันนี้มื้อวันจันทร์ที่ผ่านมาน่ะ มันมานเต็มที พอมานเต็มทีแล้ว พวกผมก็เลยเอาอะมิโนฝาเหลืองสูตร 3 ดึงรวงมาฉีดครับ ฉีดไปหมด นา 5 ไร่นี่ฉีดไปหมดครึ่งลิตรมันเถาะไป เลยบ่ได้ซ้ำอีกเด้ เลยบ่ได้ซ้ำอีก นี่มันสะท้อนแดดบัดนึงเนาะ เฮ็ดจั่งใดมันจึงสิบ่สะท้อนแดด เอาสินะครับ อะมิโนอัณณ์จันทร์ฝาเหลืองสูตร 3 ดึงรวงครับ ฉีดพ่นช่วงข้าวมานแก่ ท้องกลมท้องมานแก่ หรือกัดหางปลาทู จะเบ่งรวงพุ่งรวงยาว รวงสมบูรณ์ เมล็ดตรงเต่งสุกเสมอ ซ่อยลดข้าวลีบ นี่ที่ม้วนที่มันออกก่อนนะครับ ปาดติโท คักแท้ครับ ท่านผู้ชมครับ เบิ่งแหม ข้าวนาปังอิหยังครับ มันคือยาวแท้ พุ้นน่ะ โอ้ ผมเข้าไปทางใน มันอันนั้น มันสะท้อนแสงแดดเนาะ ป๊าดเนาะ พุ้นครับ ยาวบ่ครับ ยาวบ่ นี่คือสูตร 3 ดึงรวงครับ ดึงรวงข้าวนะครับ อะมิโน UNCHUN ฝาเหลือง ดึงรวงครับ ดึงรวงครับ ข้าวนาปังเลยฮวงยาวปานนาปี เอาละ พอมันสุกหมดอีกเทื่อนึงเนี่ย สิมาถ่ายอีกเทื่อนึง พอมันสุกหมด สิมาถ่ายอีกเทื่อนึงนะครับ อะมิโน UNCHUN ฝาเหลืองครับ สูตรดึงรวง เป็นสูตร 3 ครับ แล้วก็ฉีดพ่นช่วงข้าวมานแก่ กัดหางปลาทู จะเบ่งรวงพุ่ง รวงยาว รวงสมบูรณ์ ข้าวเมล็ดตรง สุกเสมอ สลดข้าวลีบ ติดตามต่อไปเด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกท่านจากอะมิโน UNCHUN ฝาเหลือง สูตรดึงรวง สวัสดีครับ